ไปโรงเรียนพาเข้าวัดไปแล้ว เอาอีกแล้ว ไปโรงเรียนพาเข้าวัดไปแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หมาติดเซเว่น
เอาอีกแล้ว หมาติดเซเว่นไหมเซเว่นมีอะไรดีแน่เลยหมาติดเซเว่นอ้าวไปแล้วนู่น อ้าวหนีมาทางนี้ อ้าวมาไปนู่นอ้าววนไปนู่นแล้วมันจะเข้าเซเว่นอย่างเดียว
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
อ้าวหนีมาทางนี้อ้าวมาไปนู่นอ้าววนไปนู่นแล้วมันจะเข้าเซเว่นอย่างเดียว โอ้ โอ้ไปไหนล่ะ
ปกติเขาชอบมาเข้ามาเลยเหรอคะ
โอ้ อ้าวเสร็จแน่นอน อืมจะกลับบ้าน ไปไหนนี่ เอาเดี๋ยวหลวงพี่เดี๋ยวจะไปไหนนี่ จะเข้าแต่นี่เลยไปแต่เซเว่น โอ้ยจะไป โอ้ยจะไปแต่เซเว่น แล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หมาติดเซเว่น
เอาอีกแล้ว อ้าวหนีมาทางนี้อ้าวมาไปนู่นอ้าววนไปนู่นแล้วมันจะเข้าเซเว่นอย่างเดียว โอ้ โอ้ไปไหนล่ะ
ปกติเขาชอบมาเข้ามาเลยเหรอคะ
โอ้ อ้าวเสร็จแน่นอน อืมจะกลับบ้าน ไปไหนนี่